តិចสับยอบ้าน โอ้ติดรถกี่ฝีพาย
อ้าวฝีพายเข้าฝีพายเข้า
นี่หอยตัวจริงมา นี่หอยตัวจริงตะมือสนามไม่ได้นี่ คือแต่แย่นี่ นี่ตะมือสนามไม่ได้นี่
เอาฝีพายเร็วๆวิตู้น้องบ้านรวด
โอ้นี่ตัวสโรย
ฝีพายระฮะตู้กระฮะ เร็วๆอย่าอึดอัด
ตู้แต่ยังไปตู้เด้อไปตู้เอ้ย
เอ๊เลยชุ่มชาละเลิน ก็ต้องมัดหน่อยคนเจ้าละเลิน
จืนบัด ฝีพายตัวฉกาจ ล่ำ
ចូលទៅកូនចៅ ចូលមកចូលមក អាលឿន ចូលទៅលុយ អាលឿន ម៉ែเอา ลูกกี่สั้นเลย ពេតអត់ទេพ่อกินเนี่ยมันอมจานนี่อมโจร
เจ้าหนูมือ
เลินเลินมือบัง พาเด็ก ตอนนี้ก็ผูกแขนฝีพายนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับฝีพาย ที่จะไปสู้ศึกในวันที่สิบเจ็ดนี้ ร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจกันได้นะคะ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ฉันรีบให้แล้ว
โอ้ยหูดับค่ะหูดับ
อ่ะฮะเจ เออ เจไอ้ลีน้องนุ่นฮะเจ
เร็วๆลูกแม่หูดับแล้ว
เจ๊ใหญ่ไปห่อมาข้างเลย ก็จบ โอ้
เสียงทายด้วยงอนไก่
เต้นนะจางแต่นั่นนี่กระแสนี่
โอ้สวยงามมาก สวยเหลือเกิน
แข็งใจ อ๋อให้หน่อย
อ๋อ
เรียบ
วิ่ง สวยมากเลย สวยมาก
เฮ้ยเมื่อเกียงมันเฮ้ยก็รอยปนเองโอ้ย
ตะมุบัตรไทยกรอยเต้
เออก็ตะมุเลยก็เลย
โอ้ยบัตรที่หนึ่ง
เออโอ้ยเงี้ยกันล่างกันแห้งเยอะ
ปังโอ้แต่โยนโดงเลี้ยงหมูอ้อย
โอ้เลยเก้าเนาะ
ไม่ใหญ่จน
เอากรอยเต้ากรอยเต้าไปกรอยไปดำเก้ามุ้ย
ทุ่มดอกใจเจ้า ฮะ
ไอ้แต่มุ้ยเหรอเฮ้ย
อ้อยจรันเนี่ยติ้งเนี่ย
ติ้งนี่ติ้งยากนะลูกเอ้ย
ไม่เลย
เออมันใช่ไม่ได้เอาแบบเดียว
ที่อ้อยปนอยใหญ่
ผมยึดอะไร
ตอนนี้อบตกำลังจ้องทูบนะคะ
เออ
มีเลขไหม
เก้าสี่แต่ยังไม่พ้น
ได้มาแล้วสองตัว
ใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นเย็นเนี่ย มาเมื่อขนมอ่ะช่วยมาหน่อย
เขาให้อันเดียวเพราะว่ามันเยอะ
เปิดกรอบเปิดกรอบเบียบกรอบ
เกียงเมื่อนอ๋อเฮ้ยโอ้อมอามุย
ๆเกี่ยงงอนไก่สวยมาก สวยมากโค้งไปข้างหน้าแบบ ถึงเส้นชัยเลย โอ้ยเหมือนกันทั้งคู่เลย
สลังเฮ้ยทำเล็กเฮ้ย
มันลิกจะแม่นใหญ่
กุ้งกุ้งกุ้ง
ในด้านนี้เนี่ยทำ
กุ้งปวนโทษตา
เนี่ยก็แต่เจ๊ง
ดูหน้าค่าตาฝีพายของเรานะคะ
ธุรกิจเราธุรกิจเรา
นะแม่แม่
โอ้ลาตักปี
แม่ทางนี้แม่ ทางนี้ โอ้สวยมาก
อันนี้ตรงเจียงอันนี้
วิ่ง วิ่งละลิ้ว สู่เส้นชัยอย่างสวยงาม
อมอมยืนอยู่อนุเจนนู้ อ่าอันนี้วิ่งเต็ก
ใจเย็นๆใจเย็น
อันอังอังงี้เต็กเบนเต็กอันนี้
สวยสวยสวย วิ่งละลิ้ว
เอากราบเลียต้องยายเลียต้องเลียเลีย เลียบเลียเลียบ เลียบ เลียเด้อ
รอติดตามร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจ
เขาใจยันยะนอเล็ก อันนั้นต้องใบวันที่หนึ่งก็ยากกระหลัง
หกล้านหกล้าน
จิ้มน้ำจิ้มก่อนจิ้มใส่ เออจิ้มบางทีดักว่ะ
กุ้งใส่น้ำจิ้มด้วยเอาน้ำจิ้มใส่นั้นด้วย
เออราดเลยราดเลยเอา
พอ
ได้หกล้านเลี้ยงบ้านปิ้งมัดบ้านหนึ่งล้านหนึ่งเลยเลยนี่
น่าไอ้น่าไอ้น่าเลยนกนก
ยังไม่พ้น ตอนนี้กำลังรอลุ้นเลขทูบอยู่นะคะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่ได้
สองสี่หกแล้วอ่ะ
อ้าวก็ยังเคยเลยให้ทำเราเนาะ
มันเด้มันเปลกมาเลยเราวิ่งอยู่
ดูคุณยายคุณยายจ้องสิคะ <laughs> อบตก็จ้องซะเหลือเกิน
อะไรก็ผู้หญิงติดว่าประมาณเนี้ยติด
กำลังลุ้น
เก้าสี่ศูนย์
ก็บ้านเลขเก้าบ่เจ้า
ศูนย์สี่เก้า สี่เก้าสี่เก้าศูนย์สี่เก้าโอ้ต้องกลับ
อะ
แต่งใจนะไอ้ลองเลยไอ้ลองเลยไอ้ลองดูได้จบ
อากุ้งเลือกมาสเน่อร่อยอร่อยลึก
เอาทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะคะ
บายสกูลูกใจมั้ง
เออเลี้ยงเลี้ยงหลังลูกเลี้ยงหลังลูก
ตัวเราต้องต้องจ่ายเนาะ
มั่งทายเลขทูบอย
แน่แน่นี่พวกนี้อมตู้แน่นี่ระบายยกซีเต้าที่แพรช่องแพรเจอ
เอฟซี พอพอได้กู
มัน
เก้าหก
ไอ้ซีหลังนี่ไอ้ส้มมันมาที่เจ้าไอ้
เอาซีเต้าซีเต้าราซีจับซี
แม่พี่ไทยแม่พี่บ้านเลย
โอ้ซีนมซีนมเด้อซีนมมาเด้อ
กินเลยกินเลยลูก
เลิกเลยไปเลิกยกไปคุณนะยกไปคุณขาเนี่ยเลิกต้นนี่อัน
นี่เลยนะคะ เลขทูบใครชอบก็ เอาไปเป็นแนวทางค่ะ
ซีเต้าต้องเอาหน่อย
เย็นๆแบบนี้เย็นๆยกมา